เช้านี้เฮ็ดซี่โครงโครงไก่ สิทอดจ้ะ ทอดซี่โครงไก่ให้เด็กๆเมื่อวานซื้อมาโลนึง นี่นี่แหละครับ สวัสดีครับนะลูก
สวัสดีค่ะ
ไอ้บิ๊กเอ็ม บิ๊กเอ็มครับ ป้าป๋า ป้าป๋าไปใส่ลูก เล็กหน่อยมันมากินซี่โครงไก่ ยังไงก็มาคือการแหนเล่นค่ะ ถ้าจะอบก็ได้อบ ทอดกินเลย เป็นยังสวัสดีครับไปลูก อ่ะสวัสดีครับเร็ว เร็วเร็วเร็ว
คุณผู้นั้น
อือ อันนี้เป็นละ เริ่มเปลี่ยนสีละเริ่มเหลืองแล้วพี่น้องน่ากินบ่จ้า บิ๊กเอ็มกับแดเนียลว่าอยากกินไก่ทอดซี่โครงไก่ทอดเด้ ไก่ก็เลยเฮ็ดให้กิน ทอดเอาลงไปให้พ่อกับแม่กินที่สวนบักม่วง มื้อนี้จะบ่ได้ลงไปห่อบักม่วง เบิดเริ่มเบิดแล้วจ้า ปรุงก็ใส่ซอสใส่รสดี ใส่ชูรส ใส่น้ำตาลนำจ้ะให้มันได้หวานออกหวานออก ได้สีผิวนำ ผิวจะได้เหลืองงามของไก่ มักแบบบ้านๆ เด็กน้อยมักรสชาติบ้านๆอร่อย น้ำตาลปี๊บ หอม รดน้ำไอ้เบี้ยบักพริกจ้าแม่กาไว้ เบี้ยบักพริก ตอนใส่ยางไปหน้าบ้าน ฮอดดอกไม้ โอเค ดอกไม้ดอกดาวเรือง กกบักหุ่ง เตี้ยอยู่หน้าบ้าน แล่นมาหดดอกไม้ก่อนเด้อให้จากข้างอันหม้อไก่ไว้อันทอดไก่ไว้หน้า อยู่พุ่น แต่มันเป็นหยังมั้งเนี่ย ก็ออกหมากแล้วเด้จ้ะ ตอนเป็นหยังบ่บักหุ่งเตี้ย กิฟ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอ้กับน้องเรียนเล่น บิ๊กเอ็มกับแดเนียล มาเด้อล่ะแม่ทอดไก่ให้กินแล้ว น้องเพิ่งดอกไม้อยู่หน้าบ้านนี่ใกล้ปลูกไว้ นี่แหละจ้า ปลูกอยู่หน้าบ้าน ดอกอันนี้ก็งาม งามบ่พี่น้อง งามงาม เหี้ย บ่ต้องไปเรียนครับเมืองหมอใหม่ ข้างในเตาแก๊ส ที่มันอันนี้ขอข้างอันหมอนี้มันอย่างนี้จ้ะ น้ำตาลที่เขาใส่ลงไปนั่นล่ะ เหลืองงาม โอ้ยขายบักม่วง ซอยบักม่วงอันกระตอย ก็เลยมือละร้อยสองร้อย สามร้อยแล้วแต่บักม่วงหลายบักม่วงน้อย มือก็ได้หาหกร้อย ตอยบักม่วงอันห่อเบิดแล้วจ้ะจ้ะ มีแต่บัดนี้ก็สิหาเก็บหมากใหญ่มัน ประมาณเดือนหน้า มื้อนี้เฮ็ดแนวกินอยู่เรือนลงไปบ้านเลย ต้มปลาป่นกับทอดไก่ พ่อแม่ฉีดยาบักม่วง ฉีดปุ๋ย ก็แซ่บเนาะ พี่น้อง อยู่ต่างจังหวัดภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เฮา ที่บ่มีบักม่วงบ่มีกะเดา มันกะเดาหวานน่ะกะเดาดอกที่เพิ่นเอิ้น บ่ใช่กะเดาธรรมชาตินะจ้า มายามเด้อมาเล่นอยู่บ้าน โนนสว่างภูพานทองกุดหมากไฟเฮาเด้อจ้าอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีมาเล่นนำครอบครัวพ่อทุนเด้อจ้า ได้ของฝากกับกะเดาบักม่วงแล้วจ้าฝากให้มาเล่นนำกันเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วก็คิดฮอดทางพี่เด้อเด้อ เป็นคลิป YouTube น้องใหม่ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่เขามารับชมคลิป ครอบครัวพอทุน Family Farm ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า